เอาเอาเอาคำหมื่นเป็นไร เอาเอา ดูครับไปไหนครับ ดูครับเกิดอะไรขึ้นคำหมื่นมาปล้นบ้านขันเงินนะครับ <laughs> คำหมื่นมาปล้นบ้านขันเงิน ครับสวัสดีครับผม วันนี้นะครับ พบกับเรา พังคำหมื่นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พาคำหมื่นมาอาบน้ำนะครับ แต่ว่า ไม่ยอมอาบนะครับ ผมสงสัยจะหนาวบรรยากาศดีนะครับ มาหากินหญ้าข้างทางนะครับ หลังจากที่อยู่กับหลัก นะครับ ทุกๆวันทุกๆวัน ก็ได้กินแต่อาหารที่ เดิมๆนะครับ กินแต่ต้นสับปะรดหญ้าเนเปียบ้างนะครับ ระหว่างทางนะครับ ทางลงน้ำก็จะมีกอไผ่มีหญ้านะครับ มันก็เหมือนได้กินนะครับ เอาขึ้นมาทำไม ถอยถอยมาทำไม เอาเอาเอา ดูครับได้บรรยากาศมากเลยวันนี้ครับผม บรรยากาศเหมือนฝนจะตกนะครับท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ เอาเอาเอาคำหมื่น เป็นไร เอาเอา ดูครับไปไหนครับ เอา ให้มาอาบน้ำ จะไปไหนนั่น เอาคำหมื่น เดินหนีเฉยเลยครับ ไปไหนนั่น ไปบ้านขันเงินนะครับ บ้านขันเงินไม่มีช้างนะ ดูครับให้กินหญ้านะครับ แต่ว่าไม่ยอมกินนะครับ เดินมาทำไมไม่รู้นะครับ บ้านขันเงินสงสัยเอาช้างไปผูกป่านะครับ ไม่ใช่บ้านตัวเองเขาเหมือน นี่ขมื่นปล้นบ้านขันเงินเกิดอะไรขึ้นนะครับ เออ เนาะ โอ้ เอาไปใส่นอเนาะ
สิไปใส่บัดนี้
เขาสร้างไปป้าติ
เอาไปป่า
โอ้ไปป่า
เอาไว้นี่บ่ได้มัน แล้วมัน
ฝนตกหลายมันแฉะ
ฝนตกหลายแล้วก็แฉะอยากเลยเอาไปไว้ป่า เอ้ยมื้อเช้าอีขันนอนมื้อคืนหมา มาออกลูกอยู่ใส่ล่างเตียงเขานี่
เอ้
บ่ได้นอนหมอก็นอนอ่างล่างเลยมื้อเช้านี่
ดูครับเกิดอะไรขึ้นขมื่นมาปล้นบ้านขันเงินนะครับ
เออ
<laughs> คำหมื่นมาปล้นบ้านขันเงิน เฮ้ยเฮ้ย
อย่าดื้อ
จะปล้นแล้วนั่น มีกล้วยนะโอ
โอ้โอ้มีกล้วยกับพ่อแม่
้ ถอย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 พอแล้ว
หากันกินแหน่จักหน่อย
ถอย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  ไปไหนต่อนะครับปล้นบ้าน มาปล้นบ้านเจ๊ขันนะครับ ให้มาอาบน้ำแต่ว่าไม่ยอมอาบนะครับ
เป็นหยังจังว่าอาบน้ำ หนาวอยู่ หนาวจ้อยจังว่า
อยู่เฉยๆเดินมาเลยนะครับ ไปไปถอยมาอาบน้ำเร็ว มานี่มานี่ มาสำรวจดูอะไรนะครับ มาเร็วเร็ว มานี่ มา อาบน้ำเร็วถอย
เหนื่อยสิพาไปอาบอีก
ไม่ได้อาบน้ำดิกลับไปขึ้นตัว
ว่า
ถอยมาถอย ปล่อยไปกันเล่นมาเลยเนาะ ทำมาเร็ว มานี่มามามา
ฉันให้เจ้ากินบ่บุนะ
มามาพี่
บ่กินดอก
ถอยมา
เอาไปให้ป้าอาบ
มานี่มามา มานี่ ถอยมาถอย ดูจะมาปล้นอะไรครับเนี่ย ถอยมาถอย ปล้นหญ้า ปล้นหญ้าเจ๊ขันแล้วถอยถอยถอย พอแล้วพอแล้วเบ็ดไว้ เฮ้ย ไปอาบน้ำ มาทำไมนี่ไป เฮ้ย สงสัยอยากได้พื้นปูนนะครับผมยืนอยู่กับพื้นปูนเลยนะครับ เพราะว่าพื้นดินฝนตกทุกวันทำให้ ดินแฉะนะครับผม คงอาจจะยืนไม่สะดวกนะครับยืนไม่สบายเท้านะครับ ไม่ยอมออกจากพื้นปูนเลยนะครับ <laughs> ได้อยู่พื้นปูนแล้วไม่ยอมออกเลยนะครับ ถอยถอยถอยมันจะพังของเขานะ ถอยมันจะแตกถอย ถอย ถอยไป ไปไปอาบน้ำเร็วไปไป
น้ำยาล้างเท้า
เฮ้ย ไป ไปอาบน้ำต่อเร็วเฮ้ย มาสำรวจแล้วก็จะไปต่อนะครับไปเฮ้ย ไป เฮ้ย เฮ้ย คำหมื่นมาปล้นบ้านเจ๊ขันนะครับ มาสำรวจทุกตารางนิ้วเลยนะครับ มาดิมามานี่ เบนมาพี่ คำหมื่นเร็ว มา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  มาแล้วเร็ว ดูครับมาสำรวจทุกหลักเลยนะครับ มาแล้วเร็วเร็ว มา ไปเร็วอาบน้ำเร็ว ดูดูดู สำรวจไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ยอมไปเลยนะครับ มาเร็วมาอาบน้ำเร็วมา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  เฮ้ย มาเร็ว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  นู่นบ้านเรานะครับผม บ้านเราหลังคาแดงๆนะครับนู่น นะครับบ้านเราอยู่ตรงนู้นนะครับหลังคาแดงๆนะครับ บ้านคำหมื่นนะครับ บ้านคำหมื่นอยู่ติดกับบ้านเจ๊ขันนะครับไม่ไกลกันนะครับ โอ้คำหมื่นสงสัยจะชอบบ้านหลังนี้หรือเปล่าเนาะ ไม่ยอมไปเลยนะครับสงสัยจะชอบพื้นปูนนะครับ สงสัยจะยืนสบายเท้านะครับ เพราะว่า ฝนตก ทุกๆวันทำให้พื้นดินเฉอะแฉะนะครับคนหลายก็เลยพาช้างออกไปด้านนอกนะครับ คำหมื่นไปอีกแล้วนะครับ ไปอีกแล้ว สงสัยจะชอบ พื้นปูนนะครับ ไปอีกแล้ว เรียกออกมาก็กลับคืนนะครับ ไปสาย เอา ตอนนี้ไปเลยนะครับ เราลองปล่อยดูครับว่าจะไปไหนครับ ทางนี้คือทางลัดกลับบ้านนะครับ ทางลัดกลับบ้านสงสัยจะไปกินใบไผ่แน่นอนเลย โอ้ ขอบคุณชู คักเถอะเนาะโอ้ นอนหลับฝันดี ช้างมาเยี่ยมถึงบ้านความบุญชูเลยนะครับ เหมือนมากินใบไผ่นะครับ กินได้ป่ะนี่ใบไผ่นี่ ให้ไปอาบน้ำแต่ไม่ยอมอาบ นะครับโอ้ ใบไผ่สวยเลยนะครับผมนี่นะครับ มาชิมใบไผ่ มาปล้นบ้านเจ๊ขันนะครับ ก็เหมือนมาปล้นบ้านเจ๊ขัน ได้ใบไผ่แล้วเดินต่อเลยนะครับ ได้ใบไผ่แล้วไม่หยุดแค่ใบไผ่ครับไปต่อนะครับ สงสัยจะกลับบ้านแน่นอนเลยสงสัยห่วงน้องนะครับ เพราะว่าน้องได้ยินเสียงน้องคำรามนะครับ อื้อ อื้อคำมืน อื้อโอ้โห โอ้โหดูครับ ไม่ธรรมดานะครับ โอ้โหน้ำหนักนะครับ เฮ้ยโอ้โห มา ที่แท้อยากมาถูนี่เองนะครับ สงสัยคันนะครับผมนี่ มาเจอสิ่งที่คำหมื่นถูกใจแล้วนะครับ มาเจอสิ่งที่เขาถูกใจก็คือต้นไม้นะครับ อู้รอยเท้า ให้ถูก็ไม่ถูอ้าว คำหมื่นบอกว่าต้นไม้ก็ไม่ถูกใจนะครับ ไปต่อเอาดูครับว่าจะไปไหนครับ คลิปนี้ผมปล่อยให้ ตามใจคำหมื่นดูนะครับว่า จะไปไหนนะครับ ไปถึงน้ำก็ปล่อยให้ ลงน้ำเองก็ไม่ยอมลงให้กินหญ้าก็ไม่ยอมกิน ก็เดินกลับมาที่บ้านเจขัน แล้วสุดท้ายก็ กลับบ้านตัวเองเหมือนเดิมนะครับ เจหมื่นนี่ฉลาดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าน้องร้องนะครับ เราก็เป็นห่วงตอนที่เราจะไปทัวร์นะครับกลัวน้อง ก็คงทำใจลำบากนะครับน้องบัวตอง อยู่เชือกเดียวนะครับ แวะไปเรื่อยครับผมแต่ว่า ไม่ไปนะครับไม่ไปอื่นนะครับกลับบ้านเหมือนเดิม ช้างน่ารักนะครับ คำหมื่นน่ารักมากเลย ห่วงน้องด้วยครับน้ำก็ไม่ได้อาบนะครับ อ่ะไม่อาบไม่เป็นไรตอนเย็นค่อยอาบนะครับ เข้าบ้านมาแล้วนะครับนี่ก็เป็นแผ่นป้ายนะครับ ดูโอ้คำหมื่น พามาดูแผ่นป้ายนี่เองนะครับดูครับ แผ่นป้ายที่ พ่อกับแม่ FC ร่วมกันสร้างกันศาสตร์นะครับ พามาดูป้ายแล้วก็ไปต่อนะครับไปต่อ ไปหาน้องเหมือนเดิมนะครับผมเข้าหลักเหมือนเดิมนะครับ ไปไป มาถึงบ้านแล้วนะครับ น้ำก็ไม่ได้อาบนะครับผม เป็นห่วงน้องนะครับ น้อง คำรามนะครับ น้องร้องนะครับ คำหมื่นก็เลยกลับมาคืนนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นความรักความผูกพันของเขาที่อยู่ด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ผู้ใจดีผู้ใจบุญนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องพังคำหมื่นของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ